บ้าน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บ้าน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน วันนี้เธอไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้เธอผลิดอกเบ่งบาน อวดสีสัน ส่งกลิ่นไกล ดึงดูดใจให้ใครใครมาช่วยเธอขยายพันธุ์ นกตัวน้อยและเหล่าแมลง ช่วยนำพาเกสรดอกไม้ จากดอกนี้ไปดอกนั้น มีน้ำหวานตอบแทนน้ำใจ ให้เกสรตัวผู้ตัวเมีย ได้ไปเจอกันอยู่ร่วมกันไว้ จากดอกไม้กลายเป็นผลไม้สืบพันธุ์ต่อไปอุดมสมบูรณ์ บ้าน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บ้าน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูเอนะคะ ในภาคเรียนที่สองนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเอก็จะมาสอนเด็กๆหน่วย ดอกไม้แสนสวยนั่นเองค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ หรือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ หนึ่ง ชื่อของดอกไม้ สอง ส่วนประกอบของดอกไม้ สาม ประโยชน์ของดอกไม้ สี่ การปลูกดอกไม้ ห้า การดูแลดอกไม้ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักชื่อดอกไม้กันก่อนดีกว่าค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเด็กๆรู้จักดอกไหนบ้าง ดอกที่หนึ่ง ดอกอะไรคะเด็กๆ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดมากเลย ดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถเห็นได้ทั่วไปเลย ดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกไม้ที่ไว้ใช้แสดงความรักกันนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่างเช่นวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ดอกอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ดอกบัวนั่นเอง ดอกบัวมีสีอะไรบ้างคะ มีสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีม่วงใช่ไหมคะ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะจะชอบนำดอกบัวมาบูชาพระหรือว่าไหว้พระกันนั่นเองนะคะ เรามาดูดอกต่อไปกันเลยค่ะ ดอกอะไรคะ มีเด็กๆคนไหนรู้บ้างเอ่ย อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ดอกเข็มนั่นเองนะคะ ดอกเข็มนะคะก็จะมีดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกสีแดงนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วมีเด็กๆคนไหนรู้ไหมนะว่าดอกเข็มนั้นเขาไว้ใช้ทำอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ ดอกเข็มนะคะ นิยมนำมาไหว้ครูนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มีเด็กๆคนไหนรู้จักดอกไม้ดอกนี้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรียกว่าดอกชบานั่นเองนะคะ ดอกชบานะคะก็จะมีสีแดง มีสีเหลือง มีสีชมพู แล้วก็มีสีขาวนะคะ ต่อไป ดอกอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ดอกมะลินั่นเองนะคะ ดอกมะลินะคะ นิยมใช้ เอ ใช้ทำอะไรนะ มีเด็กๆคนไหนรู้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ นิยมนำมาไหว้แม่นั่นเองนะคะ หรือเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เอ ดอกอะไรนะ มีเด็กๆคนไหนรู้จักบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ มีสีเหลืองและสีส้มนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อของดอกไม้ไปแล้วนะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของดอกไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ ก็จะมีกลีบดอกค่ะ เกสรตัวเมีย อันนี้เรียกว่ารังไข่ แล้วก็กลีบเลี้ยง และนี่ก็คือฐานรองดอกนั่นเองค่ะ และก็ก้านดอกนะคะ
อ่าเรามาเรียนรู้กันเรื่องประโยชน์ของดอกไม้กันเลยนะคะ วันนี้ครูเอก็มีดอกไม้นะคะสี่ชนิดมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ดอกอะไรคะ อ่าเก่งมากๆ ดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ
ดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามนะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งดอกไม้เลยก็ว่าได้นะคะ และเรายังสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น นำมาชุบแป้งทอด นำมายำกลีบกุหลาบนะคะ อีกทั้งนำมาทำขนมได้หลายอย่างด้วยนะคะ แถมยังมีสรรพคุณมากมายอีกด้วย อย่างเช่น แก้บรรเทา อาการหวัดนะคะ หรือว่า ติดเชื้อทางเดินหายใจ และยังช่วยการไหลเวียนของเลือดได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันมีสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ มีสีม่วงหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ดอกอัญชันนะคะ เป็นดอกไม้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นนำมาชุบแป้งทอดนะคะ หรือนำไปคั้นน้ำนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ และยังช่วย สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ดอกบัวหลวงนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกบัวหลวงมีสีอะไรคะ อ่าเก่งมากๆเลย สีขาวหรือชมพูนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกรากเม็ดหรือว่ากลีบบัวนะคะ ดอกบัวนะคะนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น เมี่ยงดอกบัว ยำเกสรดอกบัว ดอกบัวสดสีขาวนะคะ สามารถนำมาต้มน้ำดื่มได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียนะคะ และยังช่วยให้รู้สึก สดชื่นอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ดอกสโหน ดอกสโหนมีสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยสีเหลืองนั่นเองนะคะ ดอกสโหนนะคะ เป็นดอกไม้พื้นบ้านนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ นิยมนำมา แกงส้มนะคะ หรือว่าผัดใส่หมูผัดใส่ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและสมองนะคะ มีวิตามิน เอ ต้านโรคภัยได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องการปลูกและการดูแลดอกไม้ วันนี้ครูเอยกตัวอย่างการปลูกดอกไม้ในกระถางมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมดินไว้แล้วก็ใช้พลั่วตักดิน ตักดินลงกระถาง แต่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนะคะนำดอกไม้ของเด็กๆใส่ลงไปในกระถางค่ะ และใช้พลั่วตักดิน ตักดินให้เต็มกระถางเลย แล้วใช้มือกดดินลงเล็กน้อยนะคะ เมื่อเด็กๆปลูกดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆต้องดูแลรักษาดอกไม้ของตัวเองด้วยนะคะ โดยการรดน้ำค่ะ เช้า เย็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยให้ดอกไม้ของตัวเองด้วยนะคะ และก็กำจัดวัชพืชด้วยนะคะ ต้นหญ้าที่อยู่บนกระถางดอกไม้ของเด็กๆ สามารถถอนหญ้าออกได้เลยค่ะ เด็กๆต้องคอยดูแลดอกไม้ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดอกไม้จะได้อยู่กับเด็กๆไปนานๆ วันนี้นะคะครูเอก็ฝากไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ